สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้เป็น EP ที่ 2 นะคะ ก็ จะขอแนะนำเกี่ยวกับการมาเที่ยวภาคเหนือจังหวัดเชียงราย คือเป็นการมาเที่ยวด้วยตัวเองนะคะ ใช้เวลา 1 วันกับ 5 สถานที่ที่สวยงามและโด่งดังนะคะ ก็เพื่อให้ท่านใดนะคะที่มีความสนใจที่จะมาเที่ยวได้รู้จักสถานที่ต่างๆนะคะ ว่าตั้งอยู่ที่ไหนระยะทางเท่าไหร่ จะต้องไปสถานที่ใดก่อนหรือว่าหลังดีนะคะ ก็จะได้เป็นการประหยัด เวลาในการเดินทางรวมทั้งประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ ก็เช่นเดิมจาก EP 1 นะคะ ก็จะขอเริ่มต้นแนะนำสถานที่เที่ยวเริ่มจากตัวเมืองเชียงรายไกลออกไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะสำหรับสถานที่แรกที่จะแนะนำใน EP 2 นี้นะคะ ก็คือพิพิธภัณฑ์บ้านดำของอาจารย์ถวัลย์ดัชนีนะคะ ซึ่งก็ตั้งอยู่ที่ตำบลนางแลอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะคะ ท่านได้สร้างผลงานเกี่ยวกับศิลปะไว้มากมายเลยนะคะ ทั้งภาพเขียนแล้วก็ประติมากรรมอีกมากมายเลยนะคะ กลุ่มบ้านนะคะจะสร้างแบบศิลปะล้านนาค่ะ ทุกหลังจะทาด้วยสีดำนะคะ ประดับด้วยไม้แกะสลัก เขาสัตว์แล้วก็กระดูกสัตว์นะคะ มีบ้านทั้งหมดนะคะ ประมาณ 40 หลังนะคะ แต่ลักษณะก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ แต่บ้านเหล่านี้ไม่ได้สร้างไว้เพื่ออยู่อาศัยนะคะสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเก็บของสะสมต่างๆของอาจารย์นั่นเองนะคะ ก็จะห่างจากตัวเมืองประมาณ 11 กิโลนะคะสำหรับบ้านดำค่ะเปิดตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาไปจนถึง 17 นาฬิกาค่ะ คนละ 80 บาทนะคะสำหรับค่าเข้าชม ส่วนผู้สูงอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป แล้วก็เด็กนะคะ อันนี้จะเข้าฟรีค่ะ ค่ะหลังจากที่เรานะคะเที่ยวชมบ้านดำกันจนพอใจแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะไปกันต่อนะคะ เราก็ขับรถออกมาค่ะ ขับไปทางเดิมนะคะ เราจะไปต่อกันที่ไร่ชาฉุยฟงค่ะ ไร่ชาฉุยฟงจะอยู่ห่างจากบ้านดำประมาณ 31 กิโลนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านพญาไพอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะคะ ซึ่ง เป็นไร่ดั้งเดิมนะคะเนื้อที่ประมาณ 500 ไร่ค่ะ มีความสวยงามของไร่ที่กว้างขวางมากเลยนะคะ เป็นไร่ชาค่ะ ปลูกตามสันเขาแล้วก็ลดหลั่นเป็นขั้นบันไดนะคะ ดูสวยงามแปลกตามากๆค่ะ ก็สามารถที่จะจิบชากาแฟหรือว่าสั่งกลับด้วยก็ได้นะคะ สำหรับสถานที่แห่งนี้เข้าชมฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ นอกจากว่าเราจะซื้อผลิตภัณฑ์ชากาแฟหรือว่านั่งจิบชากาแฟหรือว่าอาหาร ง่ายๆ อาหารจานด่วนอะไรแบบนี้ก็มีนะคะ แต่ไม่เยอะนะคะ สำหรับที่นี่ก็จะไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะมีไปถ่ายรูปไปชมวิว ไปจิบชากาแฟนะคะ หลังจากที่เราถ่ายรูปชมวิวจนพอใจแล้วนะคะ เราก็จะไปกันต่อเป็นสถานที่ที่ 3 ที่จะแนะนำนะคะ นั่นก็คือถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนค่ะ ซึ่งถ้ำหลวงนะคะจะอยู่ห่างจากไร่ชาไปอีกประมาณ 28 กิโลเมตรนะคะ ซึ่งถ้ำหลวงนะคะจะตั้งอยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ เมื่อไปถึงนะคะ เราจะต้องจอดรถส่วนตัวของเราไว้ที่ลานจอดรถค่ะ จอดฟรีนะคะ ไม่เสียตังค์นะคะ จากนั้นก็จะมีรถ2แถวบริการรอรับส่งนะคะ แต่ในกรณีรถ2แถวจะมี ค่ารถนะคะ คนละ 20 บาทไปกลับนะคะ เขาจะมีบัตรแจกให้เรานะคะ หลังจากที่เราจ่ายตังค์ไปแล้วนะคะ จากนั้น2แถวก็จะไปส่งเราตรงที่จอดรถรางนะคะ เราต้องไปขึ้น รถรางอีกต่อหนึ่งนะคะเพื่อที่จะเข้าไปยังหน้าถ้ำนะคะ รถรางก็ฟรีนะคะ ในการเที่ยวก็จะเที่ยว3จุดนะคะก็คือ1ภายในถ้ำหลวงนะคะแล้วก็2อนุสาวรีย์จ่าแซมนะคะแล้วก็3สระมรกตค่ะแล้วก็มีบริการถ่ายรูปด้วยนะคะเป็นถ่ายรูปที่ระลึกนะคะ กรอบเล็กนะคะที่เราเคยไปนะคะด้วยตัวเองนะคะประสบการณ์ตรงจากตัวเองนะคะ กรอบรูปขนาดเล็กนะคะจะอยู่ที่100บาทขนาดใหญ่150บาทนะคะถ้าเขาบอกว่า200ก็พยายามต่อนะคะเพราะว่าเราเคยได้มาแล้ว150บาทนะคะถ้าใครสนใจอยากทำก็ต่อราคาให้ได้150บาทนะคะ <laughs> ค่ะหลังจากที่เราเที่ยวถ้ำหลวงจนพอใจแล้วนะคะทีนี้เราก็จะเดินทางกันต่อนะคะไปยังด่านแม่สายค่ะระยะทางนะคะก็จะห่างจากถ้ำหลวงประมาณ18กิโลเมตรนะคะแม่สายเป็นอำเภอเหนือสุดของจังหวัดเชียงรายนะคะแล้วก็เป็น จุดเหนือสุดของประเทศไทยนะคะก็จะมีด่านชายแดนไทยพม่าที่เรียกว่าด่านแม่สายนะคะก็สามารถข้ามด่านข้ามไปยังจังหวัดท่าขี้เหล็กของพม่าได้นะคะแต่ตอนนี้เขาปิดอยู่นะคะเพราะว่าสถานการณ์โควิดนี่แหละค่ะยังไม่เปิดนะคะนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีวัดพระธาตุดอยเวานะคะซึ่ง เชื่อว่าเป็นพระธาตุที่มีความเก่าแก่รองจากพระธาตุดอยตุงนะคะ ข้างบนเป็นจุดชมวิวสองฝั่งไทยพม่ามองเห็นได้รอบทิศทางที่มีความสวยงามมากๆเลยนะคะถ้าเกิดใครไปแม่สายแล้วต้องขึ้นไปที่พระธาตุดอยเวานะคะ มันจะอยู่ด้วยกันเลยนะคะไม่ใช่ว่าอยู่ห่างกันนะคะก็คือเข้าไปที่แม่สายด้านล่างเนี่ยจะเป็น ร้านขายของต่างๆนานานะคะมีของแทบทุกอย่างเลยนะคะกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้าโอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างเลยล่ะค่ะ ถ้าเป็น สาวๆหรือว่าผู้หญิงไปนะคะจะเสียเวลาตรงนี้เยอะมากนะคะเยอะมากๆเลยขอบอกนะคะ <laughs> เพราะว่าของฝากของซื้อของขายมันเยอะมากเลยนะคะมีร้านค้าหลายร้อยร้านเลยนะคะซึ่งเวลาเราเดินดูแล้วมันจะเพลินค่ะเราอาจจะเสียเวลาตรงนี้เยอะมากๆเลยนะคะ สำหรับเรื่องของราคานะคะขอใช้คำว่ามีความผันผวนนะคะ คือถ้าสมมติเราจะซื้อเราก็พยายามถามหลายๆร้านแล้วค่อยตัดสินใจซื้อนะคะ ราคาสามารถต่อรองได้นะคะก็อย่าใจร้อนนะคะเช็คดูก่อนแล้วค่อยตัดสินใจซื้อนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยไปนะคะและเมื่อไปถึงที่นั่นอย่าลืมซื้อเกาลักนะคะลองซื้อมาชิมสัก1ถุงนะคะค่ะหลังจากที่เรา เที่ยวแม่สายเสร็จแล้วนะคะทีนี้เราจะวนรถกลับแล้วนะคะจากแม่สายเราจะไปต่อกันที่อำเภอเชียงแสนค่ะจากอำเภอแม่สายไปที่อำเภอเชียงแสนจะห่างกันประมาณ36กิโลเมตรนะคะ สามเหลี่ยมทองคำเชื่อว่าชื่อนี้นะคะทุกคนน่าจะเคยได้ยินมาบ้างนะคะซึ่งไอ้สามเหลี่ยมทองคำนี้มันอยู่ที่นี่แหละค่ะอยู่ที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะคะสามเหลี่ยมทองคำก็คือวิวแม่น้ำโขง3ประเทศมาบรรจบกันนะคะนั่นก็คือประเทศไทยจังหวัดเชียงรายนะคะแล้วก็สาธารณรัฐประชาชนลาวแขวงบ่อแก้วนะคะแล้วก็เมียนมาหรือว่าพม่านะคะ ท่าขี้เหล็กรัฐฉานนะคะ มาบรรจบกันโดยมีแม่น้ำโขงตัดผ่านนะคะ ปัจจุบันก็มีความสำคัญทางเศรษฐกิจมากขึ้นนะคะ เพราะว่าเป็นแหล่งขนถ่ายสินค้าที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยก็ว่าได้นะคะ และนอกจากนั้นนะคะก็ยังมี พระพุทธรูปองค์ใหญ่มากๆเลยนะคะ ที่มีชื่อว่าพระพุทธนวล้านตื้อหรือโลกนะคะ ขออภัยนะคะถ้าอ่านผิดนะคะ <laughs> เพราะชื่ออ่านค่อนข้างยากนะคะ จะ องค์ใหญ่มากๆเลยนะคะ อยู่ริมแม่น้ำโขงค่ะสำหรับสถานที่แห่งนี้นะคะ ก็จะมีจุดให้ถ่ายรูปสวยๆ มีวิวสวยๆ ให้เราดูหลายจุดเลยนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีร้านค้าหลายร้านเลยนะคะ สามารถที่จะไปเลือกซื้อของก็ได้นะคะ แล้วก็มีวัดต่างๆที่อยู่บริเวณนั้นนะคะ หลายวัดเลยนะคะ ให้เราขึ้นไปชม ให้เราขึ้นไปถ่ายรูปนะคะ ก็สามารถที่จะอยู่นานได้เลยนะคะ บริเวณตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันจะติดริมฝั่งแม่น้ำโขงนะคะ เราสามารถที่จะเดินชมบรรยากาศตอนเย็นก็ได้ตะวันตกดินอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าทางวัดหรือว่าร้านค้าต่างๆ ก็อาจจะปิดนะคะ แต่เราก็สามารถที่จะเดินชมวิวตามริมแม่น้ำโขงได้ค่ะ ค่ะและเมื่อเราเดินทางจากอำเภอเชียงแสนไปถึงตัวเมืองเชียงรายแล้วนะคะ มีสถานที่อีกที่หนึ่งนะคะ ที่มาเที่ยวเชียงรายแล้วไม่ควรพลาดนะคะ นั่นก็คือหอนาฬิกาเปลี่ยนสีค่ะ อยู่ที่ตำบลเวียงอำเภอเมืองนะคะ ก็คืออยู่ในตัวอำเภอเมืองเลยนะคะ หอนาฬิกาเปลี่ยนสีนี่จะเริ่มมีการเปลี่ยนสีแล้วก็เปิดเพลงบรรเลงไปพร้อมกันนะคะ เริ่มตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกา นะคะ 1 รอบที่ 1 นะคะ 19 นาฬิกา รอบที่ 2 20 นาฬิกา รอบที่ 3 21 นาฬิกานะคะ ก็คือมี 3 ช่วงเวลาค่ะ ก็สามารถที่จะไปรอชมรอถ่ายรูปได้นะคะ ซึ่งมีความสวยงามมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปนี้แล้วก็มาเที่ยวจังหวัดเชียงราย ขอให้ทุกท่าน เที่ยวชมแล้วก็รับชมอย่างมีความสุขนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ